อัมมาเดละอัมมาเด 3 2 1 โอ้โอ้ แข็งเฮ้ยเนซึโกะนี่นะสวัสดีเนซึโกะ
กินข้าวยังคะ
กินข้าวยังคะอีกแล้วเหรอก็เมื่อกี้เนซึโกะก็ไม่ได้พูดว่ากินข้าวยังคะนะแต่ว่าพูดตามบทว่าพี่ทันจิโร่ไปเก็บผักป่าให้หน่อยค่ะ โอเคครับเดี๋ยวผมไปเก็บผักแป๊บนึง ไปละ ผ่านไป3 ชั่วโมงผมก็ได้ผักมาแล้วครับนี่ผักอบกรอบจากป่า <laughs> ให้ดูใกล้ๆนะครับอันนี้เป็นของจีนนะครับนี่ส่วนอันนี้ผักอบกรอบของไทยนะครับอันนี้175 บาทนะครับและอันนี้350 บาทนะครับเอา175 บาทไปคูณ2ก็เท่ากับ350 บาทพอดีนะครับแล้วก็น้ำหนักนี่500 กรัมนะครับของจีนส่วนของไทยนั้น500 กรัมเหมือนกันนะครับแต่ว่าถุงเล็กกว่าเท่านั้นเองบางคนบอกว่ามันแข็งจนฟันแตกเลยทีเดียวผมนิโตะคอสเพลย์เป็นทันจิโร่จากดาบพิฆาตอสูรอนิเมะเรื่องนี้พระเอกทันจิโร่นั้นหัวแข็งมากๆนะครับอันนี้ไม่ได้หัวแตกมานะครับอันนี้เป็นปานที่หัวบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งของหัวนะครับผมก็จะเอาหัวโขก ผักพวกนี้ดูนะครับว่าไอ้ผักที่แข็งที่สุดในพวกนี้ มันจะสู้หัวผมได้หรือเปล่า <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิโตะ Channel ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมจานก่อนนะครับข้างซ้ายจะเป็นของจีนนะครับ สิ่งที่ดีก็คือมีซิปล็อกเว้ยผักป่าของเนซึโกะกลุยเข้ามาเลย โอ้โหผักป่าเนซึโกะบอกให้เอาผักป่ามาน้องๆทั้งหลายพี่ขอโทษพี่ขอโทษนะ อันนี้มันไม่ใช่ผักป่า อันนี้มันผักก้อนหิน เฮ้ยมีกระเจี๊ยบด้วยแต่ว่ามีอันเดียวอ่ะ เฮ้ยมันมีอันเดียวอ่ะเฮ้ยมีกระเจี๊ยบอันเดียวเหรอทำไมนายให้กระเจี๊ยบเรามาอันเดียวอ่ะของไทยถุงมันจะใสเราจะเห็นข้างในเลยว่ากระเจี๊ยบอัดแน่นมากใครก็ได้ไปสำรวจที่ตลาดทีนะครับว่ากระเจี๊ยบมันแพงเหรอกระเจี๊ยบสดมันแพงเหรอทำไมเขาถึงให้มาน้อยอ่ะจีนอ่ะหรือว่าที่จีนเขาปลูกกระเจี๊ยบไม่ได้อ่ะโหของไทยนี้แบบถุงมันเล็กไปว่ะผมว่า มันอัดแน่นเกินไปอะสิ่งที่แตกต่างเห็นได้ชัดก็คือพอ ของไทยมีความหลากหลายกว่านะครับ คือ อย่างน้อยก็กระเจี๊ยบเยอะมากแล้วก็มีมะม่วงหิมพานต์กับเห็ดนะครับของจีนไม่มีของจีนยังไม่ค่อยหลากหลายนะ นี่ใช่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือแครอทนะครับกับมันฝรั่งซึ่งจีนให้มาเยอะมากมันเลยแบบสีรวมๆมันเลยออกส้มๆเห็นปะไม่มีแครอทนะครับแพงกว่า2เท่ามีฟักทองเยอะมากมีเห็ดนะครับแล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์แทรกเข้ามานะครับพุทราจีนอะไรมีเหมือนกันนะมันม่วงมีเหมือนกัน
ผักก้อนหินจงลุกขึ้นสู้
เริ่มจากสิ่งที่ ไทยไม่มีนะครับนี่มันฝรั่งอบกรอบนะครับ โอ้โห ยังแข็ง กรอบแต่ก็แข็งครับเหมือนขนมปังแข็งๆมากกว่า โอ้โห โอ้โห อันนี้ไม่ใช่ ASMR นะแต่ว่าเสียงมันดังจริงๆเพราะว่ามันแข็งไงต้องกัดแรงมันฝรั่งนี้เป็นผักด้วยเหรอสิ่งที่ผมจะเอามาชนกับมันฝรั่งจากจีนก็คือมันยาวๆเหมือนกัน <laughs> หัวฝักยาวไทยนี่แหละมันยาวเหมือนกันนะมันต้องเอามาชนกันแล้วนี่ มีเสียงด้วยข้างใน แสดงว่ามีเม็ดข้างในนะครับ ไม่แข็งและกรอบ มากแต่ที่แข็งคือเม็ดมัน <laughs> เม็ดมันแข็งอ่ะถ้า มันไม่มีเม็ดจะดีมากเลยน้องๆหนูๆที่อยากจะชิมลองชิมดูได้ไม่ขมผมให้เสมอ ยกที่หนึ่ง เสมอครับเก็บเป็นคู่ๆ เพราะว่า เดี๋ยวลืมว่าเอาอะไรไปเทียบกันมั่งยกที่สองเลยเอาอะไรไปเทียบกันดีแครอทของจีนเทียบกับ ฟักทองของไทยเฮ้ยวิตามิน A สูงเหมือนกันนะครับเนี่ยมีเบต้าแคโรทีนแต่เป็นสีเหลืองกับสีส้มเท่านั้นเองมาสีส้มแครอทของจีนก่อนนะครับแบบถูก ค่อยดีหน่อย อันนี้ไม่ค่อยแข็งนะครับถือว่า กรอบกำลังดีเลยส่วนรสชาตินั้นเพราะว่ามันเป็นพืชหัวมันก็เลยหวานอีกแล้วครับหวานกรอบอร่อยครับ แต่กลิ่นมันไม่ค่อยสดเลยวะเหมือนขนมถูกๆอ่ะขนมที่เป็นแป้งถูกๆแต่มันไม่ใช่แป้งครับเป็นแครอทหรือว่ามันไม่ได้ใช้แครอทจริงวะหรือมันใช้แป้งวะมาฟักทองไทยครับผม เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ กรอบแต่มีความแบบร่วนๆอ่ะผมว่าเนื้อสัมผัสดีนะแล้วก็กลิ่นแบบฟักทองชัดเจนมากครับผมว่าอร่อยเลย ผมได้ข้อสรุปแล้วครับยกนี้ยกที่2อันนี้ถูกอันนี้แพง ของไทยชนะไปครับฟักทองตอนนี้ก็ไทยนำอยู่ 2-1 แล้วนะครับในยกที่3นั้นมันฝรั่งเขามีสีมันแบบว่าเอ้ย อ่อนกว่าอีกอันหนึ่งมันเข้มกว่านี่มันใหญ่กว่ามันคนละเป็นมันคนละแบบเหรอแต่มันชิ้นเล็กสีขาวอันนี้ผมจะเอามาเทียบกับของไทยเหมือนกันนี่ น่าจะเป็นมันฝรั่งพันธุ์เดียวกันนะครับอันนี้เราเจอสิ่งที่เหมือนกันแล้วนะครับรับรองได้เลยว่ายุติธรรมแน่นอนผักอบกรอบถูกของจีนมันฝรั่ง นั้นส่วนความกรอบนั้นโอเคเลยไม่แข็งมากนะครับแต่เคี้ยวไปแล้ว แอบหนืดมีความเหมือนเฟรนช์ฟรายของฟาสต์ฟู้ดนะแต่ว่ามันกรอบแล้วก็กลิ่นไม่ชัดเท่านะครับของไทยนี่รู้สึกจะโรยอะไรมาอันนี้ของไทยนะครับผม ในส่วนของรสสัมผัสนะกรอบกำลังดีไม่หนืดนะแล้วได้กลิ่น ความสดนะผมไม่อยากจะบอกว่าจีนแพ้อีกแล้วครับโอ้โหอันนี้ไม่ได้เข้าข้างไทยเลยนะใครที่อวยจีนซีโนแวค ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ Made in Thailand เรานำ Made in China ไป 3-1 แล้วครับก็เป็นแพงกว่า2เท่านี้ ไปกันที่กล้วยมันเป็นผักตรงไหนนะเป็นผลไม้แน่นอนอยู่แล้วอันนี้ยกที่4นะครับกล้วยนะครับของจีนเจอกับนี่ เห็ดหอมของไทยนะครับโอ้โหในความพรีเมียมของวัตถุดิบเนี่ยของไทยเราก็ชนะแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะมา หวานมาก หวานสุดเลยนะครับเท่าที่เคยกินมาใน3ยกที่แล้วนะครับยกที่4นี้จีนเปิดมาด้วยความหวานครับและกรอบหอมด้วยหอมกล้วยด้วย บอกได้เลยว่าอร่อยสุดในของจีนเลยเหมือนโกงอ่ะเอาผลไม้มาสู้กับผักสู้กับเห็ดอ่ะเหมือนโกงเลยอ่ะผลไม้มันต้องหวานหอมอร่อยอยู่แล้วอ่ะมา โอ้โห แข็งครับผม ด้านความเนื้อสัมผัสเนี่ย ความกรอบเนี่ยแพ้แล้วครับ รสชาตินั้น หวานไม่เท่าครับ กลิ่นนั้น ถ้าคนชอบเห็ดหอมน่าจะโอเคนะแต่ถ้าไม่ชอบเห็ดหอมนะ น่าจะกินไม่ได้นะครับ แต่ผมชอบเห็ดหอมไง แต่ว่าเอาพูดตามตรงเลยความเป็นความอร่อยแบบขนมขบเคี้ยวแบบกินเล่นๆดู Netflix อะไรอย่างเงี้ยนะครับยังไงกล้วยก็ชนะเห็ดหอมครับผม <laughs> อันนี้จีนชนะไทยนะครับยกนี้ยกที่4นะครับจีนชนะไปตีตื้นขึ้นมาเป็น2-3ครับต่อไปเราจะเอาสิ่งที่เห็นกันจะๆเลยว่ามีกันทั้งคู่นะครับพุทราจีน <laughs> ของไทยไม่เหี่ยวกว่า ใหญ่แล้วก็เหี่ยวกว่าลองอันอื่นบ้างเดี๋ยวจะหาว่าแบบโกงนะอันนี้มีความใกล้เคียงกันนะแต่ไทยใหญ่กว่าอยู่ดีนะครับแต่เหี่ยวทั้งคู่นะครับพุทราจีนของจีน แข็งครับ จากข้างในกรอบอยู่ แต่ก็คือ ถ้ากินกันจริงจังจริงจังเลยก็เคี้ยวกันกามโป่งอะครับเฮ้ยแต่หอมแน่นอนเด็มันเป็นผลไม้ต้องหวานหอมอยู่แล้ว อันนี้หวานหอมเลยครับ แข็งแข็งเหนียวเหนียวมาพุทราจีนของไทยนะครับ โอ้โห โอ้โห ฟันแตก แข็งมากครับแพ้อีกแล้ว โอ้ แข็ง แข็งเสร็จเหนียวต่อก็มีกลิ่นพุทราอยู่แต่ไม่หอมเท่าของจีนนะโอ้โห โอ้โหฟันแตกมั้งอะสิ่งที่เห็นว่ามีเหมือนกันอีกอย่างก็คือมันม่วงของจีนกับมันม่วงของไทยนะครับลองของจีนก่อนนะครับ โอ้โห แข็งที่แปลงเลยบอกเลยว่าแข็งสุดในจีนแล้วอันนี้กลิ่นมันก็โอเคนะหอมๆดีความหวานก็เคี้ยวๆไปมันก็หวานนะมันเป็นมันไงของไทยบ้าง แข็งเหมือนกันครับแต่แข็งน้อยกว่าเคี้ยวง่ายกว่านะครับหวานหอมนะครับกลิ่นดีกว่าด้วยอันนี้ไม่ได้เข้าข้างนะบอกเลยชนะกันเฉียดฉิวจริงๆนะครับอันนี้มันม่วงของไทยชนะครับต่อไป กระเจี๊ยบครับของไทยกับของจีน ดู ของจีนมันเล็กมากแล้วของไทยมันโคตรใหญ่เลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้ว่าคนจีนนะเป็นกระเจี๊ยบตะมุตะมินะครับ โอ้โหกรอบมากแล้วก็แข็งด้วยครับ อันนี้คือการเปิด ประสบการณ์ใหม่ๆ คุณต้องออกไปเปิดมุมมองใหม่ๆออกไปใช้ชีวิตบ้างใช้ชีวิตให้เต็มที่ถึงมันจะฟังดูกรอบแต่ว่า แข็งครับ กรอบแบบแข็งๆครับ เคี้ยวไปก็โหตรงหัวนี่โคตรแข็งโอ้โหฟันจะแตกครับแต่เคี้ยวๆไปก็ มีกลิ่นของกระเจี๊ยบและความเมือกๆนะครับอันนี้ ถ้าใครเคยกินกระเจี๊ยบดิบหรือว่ากระเจี๊ยบต้มนะครับกินกับน้ำพริกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะคุ้นเคยดีนะถ้าใครไม่คุ้นเคยอาจจะแขยงได้นะมันเป็นเมือกๆนะครับเวลาเคี้ยวมากระเจี๊ยบไทยบ้างครับกินอันที่มันเล็กๆก่อนนะเพราะขี้เกียจกินหมดทีเดียวเดี๋ยวรีวิวยาวนะครับ บ้านะ กระเจี๊ยบไทย โคตรอร่อยกินดีมากและที่สำคัญไม่แข็งครับ ใหญ่แต่ว่าไม่แข็งมันบางเปลือกมันบาง พอเปลือกมันบางก็เลยไม่แข็ง แล้วก็เม็ดมันก็ไม่แข็งนะ บ้าเอ้ยอร่อยสุดจริงๆกระเจี๊ยบของไทยนะอร่อยสุดเลยบอกเลยว่าเด็ดกลิ่นก็เป็นกลิ่นผักเลยนะครับชนะไปครับผมไทยนำอยู่โอ้โห6-3นะครับเย้ ก็แน่นอนว่าของไทยชนะแต่ว่าของไทยก็แพงกว่า2เท่านะครับ
ผักก้อนหิน จงลุกขึ้นสู้
จากนี้ไปจะถึงช่วงที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือระหว่างผักอบกรอบกับหัวของผมเนี่ยอันไหนจะแข็งกว่ากัน ชิ้นแรกประเดิมกันด้วยกระเจี๊ยบเขียวของไทยครับเพราะของจีนมันไม่มีแล้วกระเจี๊ยบเขียวจีนนี่จะแข็งกว่าของไทยนะครับอัมมาเดละอัมมาเดละอัมมาเดละอัมมาเด3 2 1 ดึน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 ดูครับโอ้โหล่วงล่วง เม็ดติดหัวเลยครับก็ถือว่า หัวของผมเนี่ยแข็งกว่ากระเจี๊ยบไทยนะครับยกแรกหัวผมชนะไป <laughs> โอเค อีก4อัน เอาอะไรก่อนดีเห็ดหอมแล้วกันนะครับเห็ดหอมของไทยอัมมาเดละอัมมาเด3 2 1โอ้โอ้ แข็ง โคตรแข็งเจ็บหัว หัวโนปะเนี่ยโอ้โห คนที่คอสเพลย์นะน่าจะรู้ว่าเวลาใส่วิกนานๆมันจะปวดหัวนะครับตอนนี้ผมปวดหัวแล้วพอเขเมื่อกี้ปวดหนักกว่าเดิมอีกครับปวดหัวคูณ2แต่ว่าผลงานที่ได้นะครับยอดมากอันนี้ไม่ได้ตกแต่งแต่อย่างใดนะไม่ได้ตกแต่งแต่อย่างใดเลยเห็ดหอมแบ่งเป็น2ซีกเลยนะครับผมว่าผมไม่ไหวแล้วว่ะอันต่อไปอ่ะซึ่งโอ้โหผมว่าเท่าที่ผมกินมาไอ้3อันนี้มันแข็งมากนะครับผมจะใช้อันนี้ช่วยแล้วกันทำให้แบบ หัวแข็งขึ้นหน่อยนึงนะครับนินจาโคโนฮะโอ้โหพุทราจีนกับหัวของผมประสาน อิน เฮ้ย โอ้โหมันแข็งโคตร เฮ้ย ไม่แตกว่ะ แต่ปวดหัว มันไม่แตก ขออีกรอบ เฮ้ย อู้ ไม่แตก อีกรอบ แรงกว่านี้ โอ้โห อ๋อ พุทราแตกเรียบร้อยแตกละเอียดเลยนะครับ โขกแรงมากอะเมื่อกี้ ถ้าคลิปหน้าผมไม่มาทำคลิป แสดงว่าผมปวดหัวตายไปแล้วนะครับ ตายทุกคลิปเลย มันม่วง 3 2 1 นี่ ทีเดียวแตกเลยวันนี้ แตกแล้วครับ อันนี้ก็ตอนกินก็แข็งนะ แต่ว่ามันเหมือนมันกรอบข้างในเนาะ 3 2 1 โอ้ ขอโทษครับที่หลุดคำหยาบ ทำไมไม่แตกวะ โอ้ยปวดหัวอยู่ ครั้งที่สองนี่ขอให้แตกนะครับ อ๋อ พี่ขอโทษ พี่ขอโทษนะเนซึโกะพี่ขอโทษนะ ที่เอาผักอบกรอบแข็งๆไว้กินแทนที่เป็นผักป่าที่เนซึโกะชอบ อันนี้เนซึโกะไม่ชอบแน่นอน เพราะฉะนั้นผมจะโขกอย่างสุดแรงเพื่อให้มันแตกเราจะได้จบคลิป 3 2 1 โอ้ แตกแล้ว แตกเป็นสองท่อน ก็ตอนนี้ก็